อรุณสวัสดิ์ฮะ โอ้โห ดูทรงผมเลยเยโด นกฟินิกซ์
เขาอยู่ข้างหลัง
นกฟินิกซ์ แล้วกินอะไรอ่ะ
ทำสตรอเบอรี่ ตื่นมาหน้าก็เป็นอย่างนี้เลยเว้ย
เฮ้ย อุ้ยตื่นมาก็เหมือนมีคนแต่งหน้า
อืม
โคตรพร้อมอ่ะ
ทำแบบ
แบบว่าตื่นมาแล้วแบบ
เขาเอาเลยอืมตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย
พร้อมเลยอ่ะอืม
อุ้ยเหลือปากลืม ลืมเติมปาก
มีข้าวเช้าไหม
อืม นอกเปิดเพลงนะ
อืม อืมไปดูข้าวเช้าดีกว่ามีอะไรกิน
ไม่ก็เขาเปิด
เออดำ
ยี่สิบห้า องศา
ดำเบยอ่ะอ้อมมากินชิ้นนี้
มะ ไม่ ไม่ได้นะ
นี่คือซากที่เรากินเมื่อคืนเอ้ยเมื่อคืนกูเก็บไปแล้วนะไว้รอบหนึ่งอ่ะ
เออ อันนี้ อีกชุดหนึ่ง แสดงว่าเราใช้ของกันเยอะมาก
เธอมา เธอมากินอันนี้ดิ ในบ้านค่ะล้างจาน
โฮมเมด
โอ้ ขายของ ขายของด้วย ตอนนี้มันทำยังไงอ่ะอ้วน
ขูดไง
อันเธอถือเราจะขูดให้
จะขูด
ใครจะกินบ้างยกมือขึ้น เด็ก
ได้อาบน้ำแล้วเหรอ
ๆเอาแล้ว
แหม อาบน้ำอยู่คนเดียว
เนี่ย
สะอาดอยู่คนเดียว
อยู่บ้านตื่นสิบเอ็ด
อันนี้ เธอจะกินเลยเหรอ
กินจิ
เธอจะกินเลยเหรอไม่แปรงฟันก่อนเหรอ
ไม่ห้องน้ำไม่ว่าง
กินไปก่อนชิ้นหนึ่งแล้วกันเข้าไปแปรง
ขนมปังสตรอเบอรี่
เก้ากินขนมปังเลยไหม ฮะ มันอยู่ไหน
ขอเยอะ
ไม่รู้
มันอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ๆขอแยมเยอะ
เก้าอยู่ไหนอะ เออ
พอไหม
ๆพอ ต้องมากินของคนอื่น
เค็มเค็ม
ชิม
มันเป็นเนยมากเลยเป็นเนยไม่มี
อืม
กลิ่นไหม้อะ จิบมามา อย่าถ่ายเสยดิมันอ้วน ดูขอบตาดิ เนี่ย ฟิลเลอร์ต้องเข้าแล้วตรงเนี้ย จริงจังละ จริงจัง อ้อ ที่ไหนดี
ไม่รู้ กูไม่ได้อยู่ในวงการนี้ No filler ค่ะ
จานไปบ้านหลังจาน
ถ่ายไทย
ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไทย ไม่สวย
ตอนแรกว่าจะตื่นไปว่ายน้ำ แต่ ไม่ไหวแล้ว จริงๆตื่นแต่เจ็ดโมงละ แต่ว่าลุกไม่ขึ้น
ทำไม โดนผีอำ โดนผ้าห่มอำอยู่
โอ้หนักมาก เราไปคาเฟ่เช็คอินก่อนเอ้ยเช็คเอาท์ก่อน
คาเฟ่บอกแล้วแม่งตื่นมาก็กิน กินเสร็จก็อาบน้ำ ออกน้ำเสร็จก็ออกไปกินอีก
ถ้าเรามาสามวันสองคืนน่ะ วันนี้เราเล่นน้ำได้อยู่
อ๋อ แต่ว่าก็ก็กินกินซะส่วนใหญ่
เดี๋ยวค่อยไปลดเอา
เมื่อวานเมื่อวานกินทั้งวันจริงๆเลย cheat day ยาวๆ cheat day แบบเขาก็มี cheat day วันหนึ่งก็กินข้าวมื้อหนึ่งแบบมื้อใหญ่แบบว่า อะไรเงี้ยไอ้ที่นี่แบบ cheat day ทั้งวัน กลับ
เย็นปากเลย
อืม
สวัสดีค่ะกำลังจะไปออกกัน
มันมีแบบว่า ส่วนผสมอะไรไม่รู้ว่า
ไปออก
แต่มันทำให้ปาก
ไป check out เรากำลังจะไป check out ก็จะไปคาเฟ่ ไปคาเฟ่ใช่ไหมครับนักท่องเที่ยว
กูจะไปเดินเขา กูจะไปเดินเขาเห็นกระเป๋าไหมเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เห็นกูในไอ้นี่ด้วย ในกล้องไอ้ในแว่น
เอ้ย
แล้วมีมึงติดด้วยนิดหน่อย
กล้วยโคตรใหญ่
อาสูไปถ่ายรูป
เราต้องกินมาข้างบนนี้เปล่า นั่นคือเราเดินไปข้างบนปะมันจะมีวัดอ่ะ
กว่าจะได้กินก็ต้องถ่ายรูปก่อน
ใช่
เป็นธรรมเนียม
เจอลิงต้องเก็บของก่อนนะ
ของคนไทยไปนะ
ยาวของกัน
สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่เช
เมื่อกี้มึงบอกมึงจะพูดอะไรในรถอะ
อ่ะ
เจ็ดโมงครึ่ง
ที่นี่เขาชื่อว่าอะไร ไม่รู้ไอ้สัสนึกไปยังไม่ยังไม่รู้
ไม่รู้
เราเรียวๆอยู่แล้ว ไปเที่ยวไปเที่ยวไหนต้องมีนี่ด้วยไอ้ทีมงานคุณภาพอะ ไม่งั้นไม่ได้รูปที่ดี อะไร
ร้อน
อันนี้คือเราจะไปเขาตะเกียบเหรอ่ะ
ใช่คือเขาตะเกียบ ข้าไม่ชอบทราย เอ้ย ทรายร้อนจัดเลย
เก้า
อาดิโฟมช่วยได้ ถ้าอย่าเอาอะไรออกมาตอนขึ้นเขานะมีลิงนะ
เธอถ่ายให้หน่อยเธอถ่ายให้หน่อย
อู้ทรายอย่างร้อนเลยอะ
ติดนิ้วเขาอะเอาใหม่ หนึ่งสอง
เขาตะเกียบเขาตะเกียบ
หนึ่งสอง
กูเป็นบ้าหอบฟางอยู่คนเดียว
ได้ปะวะ
ไม่รู้ ถ่ายไปก่อน
ชิมสปริงโรลมึง
เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง
ชิมสปริงโรลเรามาดูร้านข้างหน้าดีกว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเห็นไหม
มึงกินกาแฟแล้วมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ ชิมสปริงโรลก็เอบีเออ
ดีด
เอบีโรกุ้ง
มึงถ่ายรูปกันตรงนี้ไหม
ทะลุกะลิงเหรอ
โอ้
ไม่ใช่
เหนื่อย ขอว่างหน่อยนะฮะ
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
เห็นลิงยังเห็นลิงยัง เห็นลิงยัง
เห็นแล้ว
หนึ่ง
เหนื่อย
ลิงดูลิง
ไม่รู้มันมาจากไหนด้วย เฮ้ย
แล้วมันกินได้ไหมน่ะ
มันกินไม่ได้หรอกเปิดมามีอะไรกินก็กิน
กินไปก่อนอู้อู้อู้
ลิงบุกลิงบุกลิงบุก
กระโดดใส่เลย อันนี้ยังไม่ดุเท่าลพบุรีนะลพบุรีนี่กระโดดใส่เลย เธอถือไว้เนี่ยมันกระโดด
ลพบุรี สุดยอดเชี่ย กูอยากเล่นงั้นมากเลยอ่ะ windsurf แม่งทุกวันจะไปเล่น windsurf มากเลย
ช่วงท้องนิดนึงนะมันจะได้แบบแบบไม่ไม่อ้วน
อะไร
เออไม่อ้วน
windsurf สุดยอดมากเลยครับคู่นี้ครับผมสุดยอดมากครับหวานมากเลยครับผม สุดยอดนะครับเข้มมากครับผมเจ้าบ่าวเข้มมากเลยครับเจ้าบ่าวใส่แว่นเข้มมากเลยครับผม
ซ้อมพรีเวดดิ้ง
ลูกทุ่งเลยทีเดียวครับ
เขาซ้อมพรีเวดดิ้ง
อ๋อพรีเวดดิ้งนะครับเหมือนมีรูปหวานครับ มีหวานกว่านี้ไหมครับ
แต่หนักนะโอเคเอ้ย ไม่ได้ แบบนี้
กูอยากจับปูแต่ว่า
แล้วนี่มึงใส่หมวกอะไร
ก็หมวกยางไง กันหน้ากันหลัง
นี่มันคืออะไรรูปู
อืมเมื่อกี้มันอยู่ในนี้แหละ
ไม่ใช่นี่มันคือหอยหลอด
ไม่ปูเห็นปูเล็กๆมันเดินเข้าไปในนี้ ซึ่งกูอยากรู้ว่ามันทำลึก ลึกถึงขนาดไหน
มึงนี่มันทำร้ายบ้านปู่ เราจะไปไหนต่อฮะ
ไปหาข้าวกินเถอะร้อนอ๋อร้อนอ๋อ
ถ่ายรูปไม่ไม่หมดเลย
นี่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  มึงยืนหลบกลางกูทำไม
รู้กันแดดได้ดีนะ มึงเอากูเป็นเด็กที่ของนะมึงอ่ะ
เออเธอไม่ถือของให้เพื่อนอ่ะ
เธอเนี่ยเธอเนี่ย เธอเนี่ย ขีดมาว่ามึงอ่ะ
โอ้ ข้าไม่ชอบทรายจริงๆ โอ้ทรายเต็มเท้าเลย
โอ้ทรายไม่ติดสักนิดรองเท้ามันเจ๋งจริง รองเท้าลุยทรายว่ะ โฆษณาไนกี้นะ รองเท้าลุยทราย
รุ่นเลยเหรอ
อ่ะ
เขาทำเป็นรุ่นเงี้ย
ก็มันลุยได้หมดอ่ะ
โอ้ยร้อนรถยังกับเตาอบ รถอย่างกับเตาอบ
ถูกไหม ผมว่าอะไรมึง
หลังเราทำคอนเทนต์นี่ดีกว่าแบบทอดทอดไข่ดาวในรถอะ เอากระทะมาตั้งไว้ในรถแล้วก็ดูว่าเออไข่ดาวจะสุกไหมอะไรเงี้ย โอ้ยร้อน
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกัน ในห้างเพราะมันร้อนมากรอเพื่อนก่อน
อะไร
ต้องถ่ายใกล้ๆถึงจะเห็นแบบว่าเออได้แต่งหน้านะอุ้ยแสงสวย เด็กหนุ่มอเมริกา
เข้าห้างยังใส่แว่นดำอีกเหรอ
ยูโด ยูนิโคแมน
ขออาร์ตนี่รูปนึง เออ ใบหลัง เออ เก๊กเลยเก๊กเลย
เปิดแฟลชไหมมันต้องเปิดแฟลชไหมมันมืดมาก
หนึ่งสองสาม เออ
เอาโทรศัพท์มาดิเอาโทรศัพท์มาโทรศัพท์ ด้วยโทรศัพท์เขาอยู่ไหนวะ เอาโทรศัพท์มาดิกูถ่ายให้ดูดูดูถ่ายกับตู้
เออเราก็ส่งไปให้ผู้สาวดู
โอ้ยไม่เคยเห็นโลตัส
อ๋อ
ต้องการคลาสสิก
เอ้า ไม่เขาถ่ายวิดีโอกันอยู่นะ
เฮ้ย
เอาเหรอ
เอ้ยมันทำไมต้องเก๊กหน้าขนาดนั้นด้วย
เย้
ตู้ดับเพลิง
เออรู้นี่หนึ่งสองสาม
ทำไมมัน
ต้องเปิดแฟลชด้วยไหมเปิดแฟลชเออเราเปิดแฟลชด้วยเปิดแฟลชเปิดแฟลช
นี่
เอออยากไป
ออกแล้วครับ
เข้าในแบบเลย
ไปไป
ส่งไปให้สาวดูด้วยไปไง เออ
ถ้าสมมติว่าถ้าเราของมีของรถยนต์ละเราจะไปสอบของมอเตอร์ไซค์
เดินจับไหม
ก็ต้องสอบ
ก็ต้องสอบทฤษฎีอีกรอบหนึ่ง
ใช่ กลัวทำไมอะถ้าสอบผ่านแล้วอีกรอบนึงก็ต้องง่ายๆอยู่
จัดไป
เสียว
จัดไป
จัดไป เพราะมันต้องรอปะทฤษฎีวันนี้ทฤษฎีแล้ววันนี้ก็จะเป็นปฏิบัติ
ไม่ถ้าเราสอบทฤษฎีผ่านเราก็ได้ลงไปปฏิบัติ
ซึมสลือแกก็ตะโกนแบบปลุกผม เก้าเก้าเก้าพี่จะหลับแล้วเก้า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 
อะไรนะคะ
กลับบ้านแล้วจ้ากำลังไปขึ้นรถที่ลานจอดรถชั้นสามครับ
อ่า
ถือไม่พูด เขิน
เอ๊ะเขิน เรากำลัง จะกลับบ้านแล้วทริปนี้ ก็กำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ เอ๊ะได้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  กูเห็นหน้ากู
ทริปนี้เป็นไงทริปนี้เป็นไง
happy แบบทริปคนแก่ ไม่ได้ทำอะไรเลย
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
เข้าที่พักแล้วก็ สลบ เรา ทริปหน้าเราค่อยวางแผนกันอีกทีหนึ่ง ว่า
ไม่มีใครกลมยัง
เราจะทำอะไรกันบ้างไอทริปนี้ไม่ไหว
ใครกลม
ขึ้นไปอีกเหรอ
เธอมา
ใครกลม
ขึ้นไปอีก
ขึ้นข้างบน
ตรงไหนขึ้น
เอ๊ะ
นะคะ
ตรงไหน
นี่
ทริปนี้เป็นทริปที่แบบมาต้อนรับเพื่อนชาวอเมริกาของเรา ไอ้ ไอ้ โอ้ยต้องเก๊กตลอดเวลาว่ะ
เออ
อะไรจะแยกร้านกันตรงนี้ใช่ไหม
เอ๊ะ โอเค เราจะไปกันตรงนี้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเธอไหน
ทริปหน้าเจอกันที่ภูเก็ต
จะไปภูเก็ตเลยเหรอ โอ้น่าเลิกลากโอเคขอให้เพื่อนเดินทางปลอดภัยนะคะ
ยังไม่ไปกูไปวันที่สิบเอ็ด
กับ นั่นแหละ
ช็อต feel จัด
ไปพรก่อน ช็อต feel โอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไปกูส่ง
บ๊ายบายเจอกัน
ตรงตรงนี้
บายบาย
บายบาย
เจอกันบ๊ายบายเออ
บายบาย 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 See you guys.
แล้วรถเราอยู่ไหน
โน่น
ไป
นี่หรอ
จะไปส่งนี่ เราจะไปส่งเพื่อนกลับบ้านก่อน
รอบหน้า รอบหน้าภูเก็ตป่ะ
ภูเก็ต
ภูเก็ตต้องนั่งเครื่องไปเหรอ
เออภูเก็ตต้องนั่ง
แต่ขับรถไปก็ได้นะเว้ยแต่ไกลหน่อย เสียปะล่ะ
เฮ้ย
รถเราอยู่ไหนวะ
รถเราไม่ได้อยู่นี่
เราอยู่นู่นเอ้า ปินดิ
เราไม่ได้เจอกันกี่ปีนะ
อ่าตั้งแต่กูออกจบแล้วปะตั้งแต่จบแล้วปะ
ตั้งแต่จบเลย
ปริญญากูก็ไม่ได้รับไปด้วย ไม่งั้นกูมีชุดไว้อะกูไม่ได้ใช้รู้ป่ะกูสั่งตัดไปอะ ชุดปริญญา
อืมรับปริญญาก็ไม่ได้รับมึงอ่ะ
ใช่
น้ำแข็งเหลือ
ดูดิเพื่อนขอบคุณสำหรับของ
เจอกัน
ขอบคุณสำหรับของฝาก
ของฝาก <laughs> เอาไปแช่ในน้ำแล้วก็อาบ
ของฝากน้ำแข็งประเทศไทย ขอบคุณมากเพื่อน
แล้วนี่เข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ล็อก
โอ้
บ้านใหญ่จัง
เราส่งเพื่อนแบบเรียบร้อยแล้วเราจะทำการกลับกรุงเทพ
ใช่ง่วงมากเลยเธอขับคนเดียวได้ไหม
เขาขับคนเดียวตลอดแหละ
<laughs> ไปแล้ว เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันเนาะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงก็คงจะถึงดึกพอดีแล้วก็ ปิดกันตรงนี้เลยเนาะ อุ้ยน้องลิง น้องลิง
ชวนคนขับดูทางอีก
ดูลิง ก็เดี๋ยวทริปหน้า เราไปไหนกันอีก ไม่รู้
ไอ้ไอ้บอกว่าจะไปภูเก็ต
เพื่อนบอกว่าเจอกันทริปหน้าที่ภูเก็ตเลย
แต่ว่าอีกกี่ปีนะไม่รู้นะ
<laughs> วันนั้นจะกลับมาเนาะ
อืม
ก็ ไปบ๊ายบาย เจอกัน
วันนี้เป็นไง พร้อมหรือยัง
ไม่ เธอบังคับขู่เข็นเขา
ไหนจะ
เธอช่วยเขาก่อนออกอ่ะ
จะขับรถระวัง เออ แล้วก็ออกไปก่อนสิตรงไปแล้วค่อยไป เบี่ยงออกไปไม่ใช่ออกปุ๊บไปเลยโอ้โห ครับเราเป็นคนดังนะครับมีแฟนคลับ ไปฮะไปฮะไปเรื่อยๆฮะ ดี ขับไปโลด
ไม่ถนัดเลยว่ะ